สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหน่าทานมากเลย
ยุ่งมาแต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> ตาชัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยครับ
อะไร ตาชัยเหรอฮะ อ๋อเป็นชื่อของคุณพี่
ชื่อผมเองครับ
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีที่จะถึงเนี่ย30 ปีแล้วพี่
30 ปีอยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับครับ
เอาสูตรไปจากไหนครับเนี่ย
สูตรนี่เพื่อนเป็นคนสุโขทัยเขาขายเล่นๆพอดีผมตกงานพอดีเลยเขาบอกว่าเอาไหมผมมาลองกินมันรู้สึกโอ้ยรสชาติมันแปลกๆย่านนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยวแบบพื้นบ้านอย่างนี้เลย
ครับ อ๋อ อ่า ครับผม
ผมก็เลยเซ้งต่อเขามา
สูตรสุโขทัยง่ายเลยว่า ยืนพื้นเลยต้องมีถั่วฝักยาว
ใช่ถั่วฝักยาวแล้วก็หมูแดงหมูสับ
แน่นอน
เนี่ย
ไม่มีลูกชิ้น
ไม่มีครับ
ใช้หมูแดงหมูสับเอา
ใช่แต่ถ้าที่สุโขทัยเขาจะมีกุ้งแห้ง
ใส่กุ้งแห้งเป็นสูตรโบราณ
ครับ ใช่แต่มันออกเค็มหน่อยคนกรุงเทพเขาไม่นิยม
อ๋อคนไม่ชอบ ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
ธรรมดา50พิเศษ 60
ต้นตำรับเลยของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้องเส้นอะไร
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เล็กน้ำเล็กแห้งยำแต่ที่ร้าน signature ของที่ร้านกลายเป็นบะหมี่
อ๋อคนกรุงเทพชอบกินบะหมี่
เพราะ ใช่เพราะผมไปเจออาเจกเขาสอนให้ลวกบะหมี่ ก็เลยได้สูตรบะหมี่ตอนนี้ลวกบะหมี่มันน่าทานไง
นะฮะ
ทุกวันนี้กลายเป็นบะหมี่ขายดีที่สุด
อ่ะให้
ครับ
เฮียชัยหรือพี่ชัยฝากร้านครับ
ครับ ตาชัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะทุกวัน
ครับผม
แล้วเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 2
ครับ
อยู่ในซอยหลังโบสถ์พราหมณ์เยื้องๆที่ว่าการกทมนะครับ
นะสั่งได้ทุกช่องทาง
ใช่มี Grab LINE MAN แล้วก็โรบินฮูด
แต่วันนี้ผมขออนุญาต พี่ชัยชิมสักหน่อย
ได้ครับ
ขอเป็น signature ของร้าน
signature ก็บะหมี่แห้งยำกับเล็กน้ำยำ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับแหมเฮียชัยนะครับหรือตาชัยจัดมาเลย2ชามนะครับเป็น signature ของร้านนะครับก็มีเส้นเล็กต้มยำกับบะหมี่แห้งเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมชิมก่อนนะครับเอา signature ของร้านก่อนเลยไม่ได้ปรุงนะครับ ไม่ปรุงก็อร่อยแล้วคุณผู้ชม คือเขาแบบ รสชาติเขาได้เลยนะอร่อยเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับตอกซอกซอยเล็กขนาดนี้ข้าง ศาลากลางกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้อยู่ซ่อนอยู่ข้างใน มีแค่ หมูแดงนะครับแล้วก็หมูสับเท่านั้นเองนะครับเครื่องปรุง คือที่ใส่ในจานนี้ไม่มีอะไรไม่มีลูกชิ้นไม่มีอะไรเลยนะครับของแท้เขาบอกสุโขทัยเลยแท้ๆเลยนะครับ มาพูดถึงแห้งกันบ้างนะครับคุณผู้ชม แห้งเนี่ยเป็นบะหมี่นะครับจะเสิร์ฟคู่กับน้ำซุปตาชัยเขาบอกว่ามีสูตรการลวกบะหมี่ด้วยนะครับ ลวกไงให้อร่อยเขาไม่ยอมบอกแต่ว่าเขามีสูตรแต่อร่อยจริงๆครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับอย่าลืมมาที่นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับตาชัยสุโขทัย อร่อยแน่นอนครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบรายการครับเป็นกำลังใจให้กับรายการนะครับ Subscribe สั่นกระดิ่งไลค์ แชร์เยอะๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับหาของอร่อยๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในเทปต่อๆไปครับขอบคุณมากครับ